18พฤษภาคมที่ผ่านมาคือจุดเปลี่ยนสำหรับความมั่นคงในยุโรปเมื่อสวีเดนและฟินแลนด์ขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตอย่างเป็นทางการรัฐนาธิบปดีวลาดิเมียร์ปูตินระบุว่าการที่สวีเดนและฟินแลนด์ขอเข้าร่วมนาโตไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อรัสเซียแต่เตือนนาโตว่าจะเกิดปัญหาตามมาถ้านาโต้เคลื่อนย้ายอาวุธเข้าไปในดินแดนของสองประเทศนี้และอาจจะกดดันให้รัสเซียต้องตอบโต้ โดยปูตินเตือนถึงการขยายสมาชิกของนาโตแบบไม่มีที่สิ้นสุดว่ารัสเซียย่อมจะต้องจับตามองเป็นพิเศษฟินแลนด์มีพรมแดนติดกับรัสเซียมากกว่า1,300กิโลเมตรการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนฟื้นความทรงจำของคนฟินแลนด์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2อดีตสาภาพโซเวียตและฟินแลนด์เคยอยู่ในภาวะสงคราม เมื่อโซเวียตบุกเฟนแลนด์เมื่อวันที่30พฤศจิกาย,ยนปี1939 3เดือนหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่2อครั้งนั้นฟินแลนด์ต้องยอมเฉือนดินแดนเกือบ10%ให้กับโซเวียตเพื่อให้สงครามยุติหลังจากนั้นฟินแลนด์วางตัวเป็นกลางทางทหารแต่เป็นหุ้นส่วนกับนาโตโดยไม่ได้เป็นสมาชิกและพยายามคงความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียด้วยการตัดสินใจเข้าร่วมนาโตในครั้งนี้ คือการตัดสินใจที่สำคัญสำหรับรฟินแลนด์เอกอัครราชทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยยูริยาวิอาโฮอธิบายถึงความรู้สึกของประชาชนในประเทศ since the war began on 24th of February what's the sentiment among Finnish people it was a shock it was a shock for the Finnish people and of course uh, we have our historical experiences of uh, similar situations with uh, at that time soviet union. in 1939 uh, we had a, a winter war with, uh, with the soviet union uh, where we defended ourselves alone. Uh, so i think people remember all these things uh, from the past. Um, so it shocked uh, let's say the uh, feeling of, of security in, in europe all in all. and of course uh, we've, we have a long border with russia

สวีเดนอาจจะดูเหมือนมีฟินแลนด์เป็นด่านหน้ามาตลอดแต่ก็ตัดสินใจเข้าร่วมนาโต้พร้อมๆกันเพราะเห็นตรงกันว่าสถาปัตยกรรมเรื่องความมั่นคงเปลี่ยนไปเพราะสงครามในยูเครนเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยยอนออสเตรมเกรนดาวยืนยันว่าการตัดสินใจเข้าร่วมนาโต้คือเรื่องที่เหมาะสม I think it was the right decision It, it wasn't an easy decision uh, since we have, had, uh, we have been military non aligned for many, many years. But it was the right decision because we needed to adapt to the realities on the ground. Right now, do you think Swedish people feel more confident? Or how does the government feel with the security after joining NATO? Do you think it's on the path of having more security for the country? I think it was the right decision um, and uh, it's also something uh, it's also a decision uh, that is supported by a solid majority of the Swedish parliament but also of, of the people uh, today. Uh, exactly what uh, the future will look like no one knows uh, but building security together with others has always been uh, very important for Sweden. And now, after what happened in February, and with the ongoing Russian aggression against Ukraine, a neighboring country to Europe, European Union, a country in Europe, we came to the conclusion that our national security is best served within the NATO structure, and I think that I think that will be also true in the future. บบร,รัฐานาธิบดีรีเซฟไทย,ยิบเออดดวนแห่งตุรกีแสดงท่าทีคัดค้านการเข้าร่วมนาโตของสวีเดนและฟินแลนด์ซึ่งนาโตยึดหลักฉันธามติหมายความว่าต้องให้ทั้ง30ประเทศสมาชิกเห็นชอบปมเรื่องนี้จะต้องหารือกันในการประชุมครั้งถัดไปของสมาชิกนาโต้นัฐา,กาโกโมลวาทินข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน